ส่วนเรื่องข่าวของการลาพักร้อนของท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนะครับเนื่องจากว่าลูกๆของท่านกลับมาบ้านก็ดีคุณแม่อายุ 96 แล้วก็ดีท่านอยากจะใช้ เวลาอยู่กับครอบครัวนะครับท่านก็แจ้งสื่อมวลชนได้ทราบตั้งแต่อยู่ที่ญี่ปุ่นว่าท่านจะลาพักร้อน 19 ถึง 22 ธันวาคมก็คือหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 22 ธันวา ถามว่านายกลาพักร้อนและนายกไปไหน <laughs> นะครับถ้าดูตามข่าวที่สื่อมวลชนเขาไปแค่ออกมาเนี่ยเป็นไปได้นะครับวันศุกร์นี้นายกรัฐมนตรีจะไปดูมวย วันลุมพินี นะครับซึ่งใครก็ดูวันลุมพินีแล้วก็มวยก็คือซอฟต์พาวเวอร์ ใช่ไหมครับเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่รัฐบาลผลักดันเรื่องของกีฬาเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์โดยเฉพาะมวยไทย นะครับนายกอาจจะไป ขึ้นเวทีหรือเปล่าไม่ทราบนะครับหรือจะไปนั่งดูอยู่ข้างเวที นะฮะกับคุณชาตรีสิทธิยอดธงนะครับเผลอๆคุณชาตรีอาจจะมอบรางวัลพิเศษ <laughs> นะครับนักมวยชอบมากรายการนี้เพราะฉะนั้นก็รอดูนะครับว่านายกจะแวะไปพักผ่อนตรงนั้นหรือไม่นะครับ แต่พอพูดถึงการพักผ่อนของท่านนายกรัฐมนตรีก็ย่อมจะมีซุ้มเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะครับว่าเอ๊ะเพิ่งทำงานได้ 3-4 เดือนแล้วทำไมจะต้องลาพักร้อนไหนบอกว่าทำงานไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเนี่ย